ทานเนื้อชิมดูก่อนได้ครับพี่ทอดใหม่ๆเลยจ้า
อันนี้เป็นเนื้อทอดนะคะ
เนื้อทอดต้มแซ่บเนื้อจ้า ทานเนื้อชิมดูก่อนได้ครับพี่ทอดใหม่ๆเลย
ใส่ใบมะกรูดเพิ่มความหอมใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ดับคาว
ทานเนื้อชิม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดนัดแยกแสลงพันธ์นะคะ หรือว่าตลาดนัดคลองถมอำเภอแก่งคอยนะคะ จังหวัดสระบุรีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านเนื้อวัวทอดนะคะ ต้มแซ่บเนื้อนะคะ
ทานเนื้อชิมดูก่อนได้ครับพี่ทอดใหม่ๆเลยจ้า เนื้อทอดต้มแซ่บเนื้อจ้า
อันนี้เป็นเนื้อทอดนะคะ
เนื้อทอดต้มแซ่บเนื้อจ้า ทานเนื้อชิมดูก่อนได้ครับพี่ทอดใหม่ๆเลยจ้า เนื้อทอดต้มแซ่บเนื้อจ้า
สวัสดีพ่อค้าด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ อ่าที่ร้านเปิดร้านตั้งแต่กี่โมงคะคุณลุง
ตั้งแต่บ่ายสามครับผม
คะบ่ายสามโมงถึงประมาณกี่โมงคะ
สองทุ่มครับ
สักสองทุ่มเนาะบ่ายสามโมงถึงสองทุ่มนะคะ
อ่า ครับผม
อ่า คุณลุงมาขายวันอะไรมั่งคะ
จะมาวันพุธเนี่ยวันพุธนี้วันเดียวครับผม
อ๋อ วันพุธมาที่นี่วันพุธวันเดียวนะคะแล้วมีขายที่อื่นบ้างไหมคะ
ครับผม ก็มีไปขายอยู่ในเมืองลพบุรีครับผม
มีในเมืองลพบุรีอ๋อ
ครับผม
ค่ะ
บายพาสเนี่ยครับพึ่งหลวงก็ขายครับ
พึ่งรวงนี่ขายวันอะไรมั่งคะ วันพฤหัสอย่างเดียว อ๋อค่ะ
เนื้อทอดต้มแซ่บเนื้อจ้า
ตลาดนัดบายพาสพึ่งหลวงนะคะ คุณลุงก็ขายวันพฤหัสนะคะ
ทานเนื้อชิมดูก่อนได้ครับพี่ทอดใหม่ๆเลยจ้า รับอะไรดีครับต้มแซ่บเอาสี่สิบห้าสิบดีครับผม เอารสจัดไหมครับผม เนื้อทอดต้มแซ่บเนื้อจ้าแซ่บเนื้อจ้า
ค่ะ ที่ร้านมีเมนูอะไรบ้างคะ มีต้มแซ่บ
ก็มีต้มแซ่บเนื้อกับเนื้อทอดเนี่ยแหละครับผม
แล้วก็เป็นเนื้อทอดนะคะ
ครับผม
ขายยังไงบ้างคะคุณลุง
ขีดละสามสิบบาทครับผม
เนื้อทอดขีดละสามสิบนะคะแล้วต้มแซ่บล่ะคะ
ครับผม ต้มแซ่บสี่สิบบาทห้าสิบบาทครับผม
ต้ม ค่ะ ต้มแซ่บถุงละสี่สิบห้าสิบนะคะค่ะ
ครับผม ทานเนื้อชิมดูก่อนได้ครับพี่ทอดใหม่ๆเลยจ้า เนื้อทอดต้มแซ่บเนื้อจ้า
อันนี้เซตนี้เท่าไหร่คะคุณลุง
สามสิบบาทครับผม
ค่ะเซตนี้สามสิบนะคะ
ครับขีดหนึ่งครับผม
ครับ
เนื้อทอดต้มแซ่บเนื้อจ้า ทานเนื้อชิมดูก่อนได้ครับพี่ทอดใหม่ๆเลยจ้า เนื้อทอดต้มแซ่บเนื้อจ้า ครับผม เนื้อทอดต้มแซ่บเนื้อจ้า ทานเนื้อชิมดูก่อนได้ครับพี่ทอดใหม่ๆเลยจ้า เนื้อทอดต้มแซ่บเนื้อจ้า พี่ครับครับผม เนื้อทอดต้มแซ่บเนื้อจ้า ทานเนื้อชิมดูก่อนได้ครับพี่ทอดใหม่ๆเลยจ้า
ขายมากี่ปีแล้วคะคุณลุง
ก็ประมาณสักห้าหกปีได้
ห้าหกปีนะคะ
เนื้อทอดต้มแซ่บเนื้อจ้า
อันนี้นะคะเซตนี้
ทานเนื้อชิมดูก่อนได้ครับพี่
เซตนี้ห้าสิบ อ่าเป็น สูตรทอด ใส่ ใบใส่ใบอะไรนะลุง
ใบมะกรูดแน่นอน
อ่าใส่ใบมะกรูดนะคะ อันนี้เป็นต้มแซ่บนะคะร้อนๆเลย อันนี้เป็นเนื้อทอดนะคะ
บาททุกอย่างครับเลือกรวมกันได้เลย
เป็นส่วนส่วนไหนของเนื้ออะคะคุณป้า
มันเป็นเนื้อตกแต่งอะค่ะที่เขาตกแต่งเอาเนื้อส่ง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ส่งห้างอะแล้วมันก็
อ๋อค่ะ
เราก็เอามาหมักทอด
จ้ะ
มันทุกส่วนของเนื้อ
ค่ะ
ไม่เอาผมรสจัดเนาะ จ้า
ทานรสชาติแบบไหนบอกป้าได้เลยนะคะเผ็ดมากเผ็ดน้อย สั่งป้าได้เลย
ฟันคอหลุดแล้วมั้งมึง
ทานเนื้อแวะชิมดูก่อนได้ครับพี่ทอดใหม่ๆเลยจ้า เนื้อทอดต้มแซ่บเนื้อจ้า เนื้อทอดต้มแซ่บเนื้อจ้า
อันนี้ใช้เวลาทอดนานไหมคะคุณป้า
ทานเนื้อชิมดูก่อนได้ครับพี่ทอดใหม่ๆเลยจ้า
ยี่สิบนาที ยี่สิบนาทีนะคะ
เนื้อทอดต้มแซ่บเนื้อจ้า เป็นเตอร์จริงนะมึงเนี่ย ห้าสิบบาทครับผม ครับขอบคุณครับผม ทานเนื้อชิมดูก่อนได้ครับพี่ทอดต้มแซ่บเนื้อจ้า ทานเนื้อชิมดูก่อนได้ครับพี่ทอดใหม่ๆเลยจ้า เนื้อทอดต้มแซ่บเนื้อจ้า
บาทครับเลือกเลย
ใส่ใบมะกรูดเพิ่มความหอมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะดับคาว
ค่ะ
ทานเนื้อชิมดูก่อนได้ครับพี่ทอดใหม่ๆเลยจ้า เนื้อทอดต้มแซ่บเนื้อจ้า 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 ทานเนื้อชิมดูก่อนได้ครับพี่ทอดใหม่ๆเลยจ้า เนื้อทอดต้มแซ่บเนื้อจ้า เนื้อทอดต้มแซ่บเนื้อจ้า ทานเนื้อชิมดูก่อนได้ครับพี่ทอดใหม่ๆเลยจ้า
คุณลุงฝากร้านหน่อยนะคะ ค่ะ คุณลุงฝากร้านหน่อยค่ะ
ถ้าลูกค้าต้องการทานเนื้อก็แวะมาทานได้ที่ตลาดแสลงพันธ์ลองมาชิมดูครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คงจะถูกปากลูกค้าทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับถ้าที่มาอุดหนุนลูกกับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมาทานร้านเนื้อทอดคุณลุงนะคะ แล้วก็ต้มแซ่บนะคะ ก็สามารถมาได้ที่ตลาดนัดแยกแสลงพันธ์นะคะ จังหวัดสระบุรีนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณคุณลุงด้วยนะคะค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ทานเนื้อชิมดู